สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ผมก็ไป บ้านมดนะไปดูเขาแล้วนะเราก็มาดูเราบ้าง นะ ไปดูเขาได้แนวทาง นะกลับมาแล้วมาปรับปรุงงานของเราก็ประมาณนี้การสร้างงานบอนไซ นะท่านจะสร้างเป็นงานอดิเรกหรืองาน อะไรก็แล้วแต่นะ จะสร้างเป็นอาชีพก็ลองดูนะครับผมเองก็พาไปดู พาไปสร้างแรงบันดาลใจแล้วนะครับ สำหรับมะขามต้นนี้นะครับเป็นไม้ที่ คราวที่แล้วผมดูแล้วนะครับเป็นไม้ทรงแบบเรียกว่าทรงรุ่นเก่า สร้างแบบรากธรรมชาติขึ้นมาแล้วกิ่งมีทางไหนก็คัดไป นะไป มีการทดอยู่นะ แต่มันทื่อนะครับมันใหญ่ ใหญ่เสมอต้นนะเนี่ยก็เรียกว่าสับมาใหญ่เสมอต้นเสมอปลาย นะครับผมก็ดูแล้วอาจจะต้องมาปรับ นะครับ จะให้ดู นะผมเองก็ ลองเสี่ยงดูว่ามันจะแตกไหม ผลปรากฏว่าแตกครับเดี๋ยวผมจะคัดกิ่งก่อน นะครับ คัดกิ่งออกก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าจะเอายังไง นะ เอาละครับผมคัดกิ่งรีดใบออกแล้ว นะตอนแรกที่ผมกำหนดไว้หน้าไม้คือหน้านี้ นะครับ แล้วก็กะ1 2และหลัง3ตัวเนี้ย กิ่งหน้าตรงนี้แล้วก็ขึ้นยอดเลย แต่ปรากฏว่า กิ่งเนี้ยมันไม่แตกครับเรียบร้อยตาย นะครับมันมีอนิจจังนะเนี่ยเรียบร้อยครับ แห้งเลย ไม้ต้นนี้อายุเก่าแก่นะครับบอกเลย คัดกิ่งนี่ก็ไม่แตก แตกมานิดนึง นี่ก็ไม่แตกครับ นี่ก็ไม่แตกเริ่มใหม่ นะครับ ตรงไหนไม่แตกผมจะเอาใหม่เลย อันนี้แตกแต่เล่นกิ่งใหม่เลย ลองดูคัดกิ่งในเบื้องต้นก่อนนะดูมันจะไปได้ไหม ไม่เอา มันเป็นกิ่งนี้ กิ่งนี้ มันก็ทื่ออยู่นะถ้ามาเปลี่ยนหน้าไม้เป็นหน้านี้ นะครับไม้ต้นนี้ก็จะเป็นลักษณะขึ้นธรรมชาติเลย ไม่ได้ครับ ชอบหน้านี้ครับ ตรงนี้มันทื่อถ้ามันเรียวขนาดนี้ผมว่ามันสวยอยู่ นะนอกจากเราดันไป สร้างในลักษณะนี้นะทรงธรรมชาติบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมลองดูสิ ไอ้นี้มันขึ้นมาสั้นใช่ไหมอันนี้มันยาวไป จังหวะช่องว่างไม่ได้นอกจากที่เราจะขึ้นใหม่ครับ นะ ที่จริงแล้วผมอยากสร้าง ให้มันเป็นตกลงนี่ครับ เนี่ยผมจะสร้างตกลงเนี่ย ตกลงไปน่าจะสวย แล้วก็สร้างช่อตรงเหมือนทรงกึ่งตกกระถางประมาณนี้ ลองดู ผมว่าน่าจะได้ครับ นะอันนี้มันไปยังไงมันก็ไม่สวยครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเอาออกให้มันแตกใหม่ แตกยอดเป็นยอดครับเป็นยอด เปลี่ยนทรงเลยครับ เอาละ ไม่ได้ไม่ถูกใจเปลี่ยนทรง เปลี่ยนอยู่นี่แหละ โอเค ทีนี้ก็จะให้แตกนี่ขึ้นมาแล้วก็ตั้งยอดนี่ นะครับส่วนตัวนี้ก็ลากไปยาวหน่อย อันนี้กิ่งหนึ่งนะ กิ่งหนึ่งผมจะขึ้นซับหลังนะยก พยายามยกนะครับ ยกแล้วกดเมนซับนะครับ ซับหลังอันนี้เป็นของชุดเมนแล้วขึ้นมาซับหน้านี่เมน กดลงส่วน กิ่งสองนะครับจะขึ้นซับหน้าก่อน นะเมนมานี่มีแล้วแล้วก็มาดึงขึ้น นะยกขึ้นนะเป็นซับหลังอันนี้ซับหน้า อันนี้เมนกดลงเลย ในส่วนตรงนี้ก็ รอแตกอย่างเดียวแตกยอดใหม่ครับ นะ ถ้าแตกได้ตรง จุดไหน1 2เอี้ยวกับตรงจุดนี้ดีนะครับ ให้เหลี่ยมมุมนี้นะครับ ในช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ การกระเทือนไม้นะฮะไม้ในหน้าร้อนนี่อันตรายมากนะฮะน้ำไม่พอแห้ง นะต้องรดน้ำเช้ากลางวันเย็นเลยนะครับ ผมใช้วิธีหาถาดรอง นะรองให้ความชื้นนะครับในส่วนของไม้กลุ่มใหญ่นี่เหมือนกัน นะท่านก็ลองดูนะครับ นะป้องกันเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ย นะไม้ต้นไหนที่เรา เห็นว่ารดน้ำเรามันแห้งนะครับแห้งง่ายก็ลองดู นะก็ใช้วิธีการนี้กันแล้วกันนะครับเอาละครับขอบคุณสร้างงานไปด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่านครับ